ครับสวัสดีครับ
มันสำเร็จบ่งานมื้อนี้เนาะ
มาถึงนาก็ทำงานเลยนะครับ
เห็นมันเห็นแต่ก้อนหินเนาะจักก้อนเลย
ตอนนี้ก็เหลือก็ก้อนมากไว้เนาะก็เบิ่งนี่แหม่ตัวได้มากก็ได้ มาต่อพี่บัดนี้ เอาตัวนั้นเอาหัวตลับเมตรไปวัดพุ่น อ๋อ4 เมตรเดี๋ยว4 เมตรเท่านั้น มันเพี้ยนก็เพี้ยนไม่เยอะ
ความลงจะ
ถ้าเราทำอย่างนี้
ไปชมก้อนหินกันนี่บ่
จัก
ใบบุญ
จะได้ป่ะนี่เท่าดึกแนวดึกแนวเลย
อันนี้
4 เมตรบ่
แนวไม่แนวให้มันตรงนั่นแหละ เนี่ย4 เมตรมันก็ได้แล้วแบบนั้น
มันก็เจ้าต้องขยับเข้ามาเราจะเอาแนวหนาเป็นหลักนะ
เออก็ต้องเอาแนวหนาแหละเป็นหลักนั่นนะเออประมาณนี้ละ
เจ้าขยับเข้ามา
เฮ็ดมาพี่บ้าเนี่ยโอ้ยเมื่อยเด้
เอ้า <laughs> คอยเป็นแต่ผู้โตเนาะ จะเป็นผู้วัดเลย
เป็นน้ำเจ้านี่บ่
ไหน
ทำที่ทำได้
เอาไม่ได้มันไม่ใช่ของเล่น
ถึงหัวเข่าเขาเด้อ
หือไม่
มันไม่ใช่ของเล่น
ตีได้
มันไก่เท่านั้นเนาะ
ก็ตีเจ้าได้พอ
อร่อยไหม
เอ็ดดิ้นคือปอเอาจนว่า
อร่อยไหม หมดแล้วนะ
เอ้า
กินหมดแล้วเปล่า
มันเล็กมีเหลือม
เอาอีก
อ่าน เต็มอยู่นี่ เอารถไถมาดันออกเอาเสียมจกขุดออกนี่
ไม่บอกคุณลูก
ไหนออกแล้วลูกออกออกออก
กูไปทางไหน
ง่ายขุดมันต่ำนี่ดิขุดมาใส่เลย
ออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะขุดแล้ว
เดี๋ยวมา เอามองที่ลิ้นซะก่อนสิได้เทลิ้น สิได้ขุดแล้วเฮ็ดลิ้นน่ะนะ ลิ้นมันแข็งแล้วเสาขึ้นนะถูกเข้าใจอยู่บ่ ซัดตีนข่อยจักหน่อยน่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
แอดมินไม่ตกใจเลย
ยานอยู่บ่เว้ย
นะ
ว่าย่านอยู่ได
ยกไปนี่
ตกใจหมดเลย
อยากจะตอกขาด
นะ
หินออกแน่น่ะ
ลุงวางก็ตกใจขนลุก
หินออกแน่ คุณลุงยังอยู่แถวนี้นะ
ปวดท้องดิ
ปวดขี้บ่
ปวดขี้
พูดตรงนี้นี่ พูดอยู่บ่
ขุดออกน่ะแนมไปทางตรงบ่น่ะ มองมากดินเห็นบ่
โอ้ย
ขุดมาก
เฮ้ยไม่พอน้ำนะ
โอ้ยังไม่ได้พี่วางไม่เสร็จนะงานนี่
โอ้โหไม่ได้ลุงวางไม่เสร็จนะ
แน่นอน
แน่นอนโอ้โหเสียชา เสียชัดบอก แอดมินน้อยถอนหายใจ เป็นยัง บอกให้นอนก็ว่านอนตามมาอีกเหรอพี่น้อง
มันยังมีกลางคืน
เออ นะมันต้องง่วงแล้วแหละ
มันอันตราย เดี๋ยวปล่อยมันหัดนอนเย็น
อย่าให้มันหัดนอนเย็นใช่ไหมพ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงปอแมงปอนั่นไง นี่มินน้อยแมงปอ
ได้มาเลยไป
นี่ไงอยู่ตรงนี้นี่ นี่แมงปอนี่เห็นไหม เห็นยัง อย่าไปไล่มัน
มันมาถึงถอเชียว
ไปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะตั้งแต่วันจบรถเกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน
คือกระยานะแม่นทอเขาหนอกนะ
สำหรับคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
8 เมตรฮอดทีเลยบาน
สวัสดีค่ะ โอ้เครื่องร้อนพอดีเลยลูก จ้า นั่นลงเองเลย
เป็นวิน
มันลงเองเลยมิน
แม่นบ่ครับ
8 เมตรบ่8 เมตร
8เมตรเขาต้องเฮ็ดห้อง70ห้อง7เมตร
ดับแล้วแต่ถึง แล้วไปตั้งเรื่องโอ้มันฮ้อน
ไปไหน ไปไหนอีก โอ้เอาล่มเองเอาล่มเองไปไหน
กายไปข้างหน้า50กายหลัง 50ต้องเฮ็ด7เมตร
ฮะ
ต้องเฮ็ดห้อง7เมตรเอ้ย3เมตร 50
ฮะ ไปไหนต้องเอาร่มไปด้วยต้องเอาร่มไปด้วยมันร้อน
แม่นบ่
เอาร่มไปด้วย
บ่ต้องเฮ็ดซี เฮ็ดของซีมัน เด็กมันจะได้ต่อยาวเกิน
ต่อ8เมตรหมดแล้วไอ้ก็ที่ต่อ8เมตรเอาใหม่
แอนกอด
ยัดตัวนี้เอา อันนี้ก็ได้
เนี่ย
ก้อนหินอยู่เลยนี่ก้อนหินบ่เอานั่นก็ได้
เอาห้องนี่ก็ 4 เมตร
เฮ็ดงาน เฮ็ดงานบ่มือตาบ่เฮ็ดงาน
เอา
บ่ห้องนี่มันก็เอาเจ้าเอา4 เมตรเลย
เออ
แต่ความยาวนี่เจ้าเอา3 เมตร50พอ
เอาเนี่ย
ขอน้ำกินเลยนะ
น้ำไม่เนี่ย ไม่ต้องขอนะ
ขอแน่
ขอให้เพื่ออยากกินก็กินแล้วเนาะ
คือ
แต่ตัวนี้ห้อง5 เมตรก็ต้องทำ
ฮะ
4 เมตร
ไปกินปีโป้อีกแล้ว ตกลงไม่ยอมกลับใช่ไหมนี่
น้ำ
ไปกินปีโป้อีกแล้ว โอ้ติดใจปีโป้แล้ว ติดใจปีโป้แล้วงานนี้ มาอยู่นี่แหละเดี๋ยวแอนไปเอาให้ อยู่ตรงมืดนี่แหละไม่ต้องเดินไปมันร้อน นี่อยู่ตรงนี้เนี่ย แนนไปไหนแนนไปไหน
ว่ายาวนี่ดีกว่าสลับเมตรยาวดึงขึ้นก่อน
ยืนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว
อันนี้พูดมานี่มา
เอา
แอนไปเอาให้นะ
3 6
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมันร้อน
7
อ่ะถือร่มไว้ตรงนี้แหละ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวแอนไปเอามาให้
นี่ก็ได้
ไม่ต้องไปลูกมันร้อน
โอ้ย
โอ้ยเอาเลย
อยู่ตรงนั้นแหละลูกอยู่ตรงร่มอยู่ตรงร่ม
เอามาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมืออีโพดตองนะ เราบ่เซิงนะ เราจะรวยใช้มือเลย ก้อนมีก็บ่ไปหา อีพวกกันหลาย เฮ็ดงานทำอะไรทำหนึ่งตากแดดหิวน้ำแล้ว
โอ้ยไม่ได้กินน้ำแต่เช้า เดี๋ยวเอาก้อนจีก้อนมาเจียมไว้
แค่ตรงนี้จ้ะ
ดึงไป
ไข่หมดแดงครบ ยังย้อนไม่หมด
4 เมตร
แล้วมาป้าผู้ดีลมรถผู้อย่าง รถจอดสองคันเลยรถไถเลย
เดี๋ยวแต่งบ หลายว่างบบ่พอ หนาเอ้ย
ยาวสุด
มันมีได้งบ เข้าใจบ่บ่ได้งบนั่น มันมีได้เงินมาตอกนี่ห่วย
เอ้า
ห่วย
เฮ้ย
โอ้เนาะลืมไว้เนาะเฮ็ดเวียกนี่เนาะ มันบ่ในบ่หยังเลยเนาะเฮ็ดเวียกนี่เนาะ
โอ้ย
มันบ่ได้มีความพอ มันบ่มีความสลาดเพิ่มขึ้นเลยเนาะ
โอ้ย
นี่ นั่น
ที่ว่าเห็นเขาเอ็นนะเอาเสื้อมันเล้งแบบนี้
เอาแบบไรก็ยาดอกคือกันเบิด
นี่
วัตถุประสงค์คือกันเบิดหาจับระดับน้ำซื่อๆ ที่มาเขาเฮ็ดค่อยในผ้าเฮ็ดนี่นะ
เล้งกากบาทเนี่ย
กระบะมาพัก
ไป
มีพอดีเลย
จังเฮ็ดดอกขุดหลุมกว้างๆไว้ก็ได้อีดอก
ลองกัดก่อน กัดอันนั้นออกก่อนมันถึงจะกินได้ มาเร็ว มิน
เอาก้อนบล็อกมาหน่อย เอาบล็อกก้อนบล็อกมา
ที่ประกาศไปอยู่นี่
พอได้ เฮ้ยปากกาพี่เห็นมาแล้วนี่ ปากกาแดงอยู่มองหน่อยมองตลับเมตรจะว่างเมื่อกี้นี่ที่โต๊ะนะ
เพื่อเอาไปแล้วนะ
เพื่อเอาไปแล้วตลับเมตรไอ้ปากกาแดงนะอีโฮบเอาไปนะ
มันจับ
โอ้ก็ยังมองมากระเจี๊ยบเจ้าเมื่อกี้นี่ล่ะ
ที่ดินไปถึงมา
ต้องใช้มีดลูก ต้องไปใช้มีดก่อน ไปใช้มีดตัดก่อน มันกินไม่ได้ มันเหนียว
ไม่ได้หรอก
เอาลูกอ่ะ มันเหนียว มันเหนียว
ค่อยเอามาแล้ว
อร่อยไหมครับ ทำไมกินสองอันเลยลูกไม่กินทีละอันนะ ฮะ
เอามีดตัดตูดก่อน
เดี๋ยวเอาต้องไปเอา
เอาอีก
อันนี้ละ
เอาเนี่ยพวกไปเสกให้เอา
มีตัดตูดก่อนลูก
นี่นี่
มันไม่ตัดตูดเด้
นี่นี่มาแค่นี้ นี่นี่นี่เห็นมั้ยนี่ ขีด
อ้าวตุ๊กกี้สวัสดีจ้า
จวบ
ขีดให้มันเห็นเด่นๆนะ ไปพูดมานี่เขาตีนพี่แอนมานี่ คือหอยพี่แอน
ว้าย <laughs>